สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ้ยค่ะ
แพทค่ะจาก RegentHome Car ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมาอัปเดตสต็อกนะคะ ซึ่งมีมากกว่า
50 คันเลยค่ะลูกค้า
ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะ เราก็จะแบ่งเป็น 2 EP นะคะ
ค่ะ
EP ละประมาณ 20 กว่าคันนะคะ
ค่ะ
ก็มีทั้งหมด 2 EP EP แรกนะคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มกันที่ Honda Accord เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นรถที่ราคาดีนะคะ
ค่ะ
มากที่สุดใน RegentHome Car นะคะก็คันนี้นะคะ
ค่ะ
คันแรกนะคะเป็น Accord นะคะ 2.4 EL ค่ะลูกค้าเป็นปี 2017 ค่ะ ราคานะคะขายอยู่ที่ 825,000 บาทค่ะ
ค่ะ คันถัดมานะคะก็จะเป็นนะคะ Honda Civic นะคะโฉม FC นะคะ 1.8 นะคะ
1.8 EL นะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ภาษียาวๆถึง 66 เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ราคานะคะอยู่ที่ 700,000 นะคะ 25,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นเลยค่ะน้องแพทโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ
โปรโมชั่นเด็ดดวงมาอีกแล้วนะคะก็
ค่ะ ค่ะ จองออนไลน์เท่าไหร่นะคะน้องแพท
จองออนไลน์นะคะ 199 บาทค่ะ
ค่ะ รับเงินกลับบ้านนะคะ มูลค่าถึง
19,999 บาทค่ะ
ค่ะ
และแถมนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
เรามีบริการส่งด้วยนะคะ
ค่ะ
มีบริการส่งฟรีประกัน แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเปลี่ยนเป็นชุดแต่ง หรือจะเปลี่ยนเป็นจอ
ค่ะ
Android นะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ในงบ 20,000 บาทนะคะ ลูกค้าก็สามารถอ๋อไม่ใช่
ค่ะ
อยู่ในงบ 19,999 บาทนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถจัดสรรเอาโปรโมชั่นหรือเอาของแถมได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะโปรโมชั่นเลือกได้ตามใจลูกค้าเลยนะคะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนด้านหลังกันนะคะ
ค่ะ
ก็สลับไปโซนหน้าโซนหลังนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นแถบจำพวกรถกระบะนะคะ ทั้งมี 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ หรือว่า 4 ประตูออโต้หรือเป็นแคบแล้วก็เป็น SUV คันใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างคันนี้นะคะจะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะ ลูกค้าปี 2018 นะคะ ตัวนี้เป็น 2.5V
ค่ะ
เนาะ Caliber นะคะ รถ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ
ค่ะ
ปี 2018 ราคาอยู่ที่
595,000 บาทเท่านั้นค่ะ
595,000 บาทนะคะตัวนี้นะคะรถสวยมากนะคะแล้วก็ไมล์น้อย
<laughs> ค่ะ แล้วก็ไม่เพียงแค่ประมาณ 80,000 กว่าโลนะคะ 80,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะไมล์น้อย รถสวยมากนะคะอ่ะถัดมานะคะอันนี้เป็นเจ้าตลาดนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo นะคะ
ถัดมา เกียร์ธรรมดา ค่ะ อันนี้เป็นปี 2016 นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวนะ ขับ 4 นะคะ 4 wheel นะคะ ตัวนี้ดียังไง และเป็นตัวที่ขายดีมาก ๆ เลยค่ะน้องแพท
ถูกต้อง
นะคะ มากี่คันกี่คันก็หมดนะคะ
มากี่คันก็หมด
ตอนนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ไม่กี่คันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่ชอบนะคะ สามารถจับจองได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 595,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เป็นตัวนะคะ
ตัวแถบ
ค่ะ
ลูกค้าแถบต่างจังหวัดนะคะ ที่ชอบแคบนะ
ใช่ค่ะ
เกียร์ธรรมดาขับ 4 นะคะ
ค่ะ
เหมาะมากๆนะคะสำหรับคันนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะพี่ปุ้ย 595,000 บาทนะคะโอเคค่ะ
595,000 บาทเท่านั้นค่ะ สักครู่นะ
ถัดมา ส่วนคันนี้นะคะก็จะเป็น
ค่ะ
Honda City ค่ะลูกค้าปีอะไรคะพี่ปุ้ย
ค่ะ อันนี้เป็นปี 2013 นะคะ แล้วก็ราคานะคะ ถูกมาก ๆ เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 335,000 บาทเท่านั้นนะคะ
คันนี้นะคะถ้าใครนะคะกำลังที่เล็งๆหารถที่เป็นแบรนด์หลักนะคะแล้วก็ราคาดีผ่อนไม่สูงนะคะก็แนะนำเป็น
ค่ะ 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 ผ่อนเบาใช่ค่ะ
City เลยประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้
ค่ะ
คันนี้ก็มันจะผ่อนประมาณเท่าไหร่คะพี่ปุ้ย
คันนี้นะคะ ก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทค่ะ 5,000 กว่าบาท เริ่มต้น 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห
ยาง
ยางปีใหม่มาก 22
ใหม่โอ้โห อย่างนี้นะคะถือว่าโชคดีของลูกค้ามากๆเลยนะคะ
โอ้โห
เพราะว่าลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนยางใหม่นะคะ เพราะว่าเราจัดการให้แล้วนะคะ
เท่านั้นไม่พอค่ะพี่ภาษี1
เท่าไหร่อ่ะ
ปี
โอ้โหจุใจมาก
ปี 66 พฤษภา 66นะคะพฤษภา66นะคะคันนี้คือคุ้มมากนะคะ
จุใจมาก ค่ะ
ลูกค้ากันทรงกันศาสตร์มีหมดนะคะ แล้วก็ไอตัวที่เวลาเปิดประตูรถนะคะ มันจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่
ค่ะ
รองท็อปนะคะสำหรับ Honda City นะคะ ย้ำราคาอีกรอบหนึ่ง
ราคาอยู่ที่ 335,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ผ่อนเบาๆนะคะ ก็ประมาณตกเดือนละ
5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง โอเคค่ะอ่ะถัดมาด้านหลังนะคะ
ค่ะ ด้านนี้
คันนี้นะคะก็จะเป็น Revo นะคะ
ค่ะ
Revo เป็น 4 ประตูยกสูงนะคะ
ค่ะ
แต่คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ปี 2021 เนาะ
2020 ค่ะ
อ๋อ ปี 2020 21หายไปแล้วอ๋อโอเค
2004 21 เราขายไปแล้วไปแล้วค่ะใช
อันนี้ปี 2020 นะคะคันนี้นะคะ
่ ค่ะ
ลูกค้าเดิมนะคะ เพิ่มตัว Carry Boy ที่เป็นตัวปิดด้านหลังมาด้วยนะคะ ก็ราคานะคะอยู่ที่ 635,000 บาทนะคะลูกค้า
ค่ะแล้วก็ยางดีนะคะ ดอกยางเต็มใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ยางที่ปีใหม่กว่านี้นะคะ ก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ เรามีงบโปรโมชั่นลูกค้านะคะ
ค่ะ
ให้ถึง 20,000 บาทเลยทีเดียว
โฆษณาเพิ่มเติมนิดนึง คันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่
เท่าไหร่ 19,000
10,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะแล้วก็ประกันของศูนย์น่าจะเหลืออยู่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ10,000 กว่าโลเท่านั้น เหลืออยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นรถปีใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอเค มาที่ด้านหน้านะคะ คันถัดไปเลยกันทีเดียวเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Honda นะคะ CRV ปี 2019 นะคะ
19 ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคานะคะ ลูกค้าอยู่ที่ ราคานะคะอยู่ที่
ค่ะ
925,000 บาทค่ะ เป็นตัวเขาเรียกว่า 2.4S นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวนี้เขาก็เรียกว่าCRV Gen 5 นะคะ
ค่ะ
ตัวล้อนะคะ ลูกค้าจะเป็นล้อแบบ two-tone ค่ะ ล้อเดิมนะคะของไม่ใช่ล้อเดิมของ Legend เป็นล้อเดิมของ
<chuckles>
Honda เลยนะคะยางนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าปี 21 ค่ะแล้วดอกยางยังเต็มนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าใช้งานได้อีกปี 2 ปีเลย
ถือว่าเราไม่ต้องไปเปลี่ยนยางใหม่เลยนะคะ เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะ
โดนใจมากๆ ตัวนี้นะคะด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ค่ะ รู้สึกว่าภายในนี่จะมีเป็นแบบลายไม้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
โอเค
ค่ะ ถัดไปนะคะ คันนี้นะคะ คันนี้เป็น
SUV เหมือนกันต่างค่ายนะคะ แต่ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมพอๆกันเลย ว้าว สวยมากนะคะสำหรับ Nissan X-Trail นะคะ
ค่ะ
คันนี้เป็นปีNissan X-Trail 2.0 พี่ปุ้ยแบบไม่มีแรงแล้วอ่ะ พี่ปุ้ยแบบเซแล้วอ่ะเอาโอเคคัดนะ
ค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะเป็น Nissan X-Trail ค่ะ
ค่ะ
2.0e ขับ 2 นะคะเป็นปี 2016 เนาะ
15 ค่ะ
15 ไม่จำมั่วซั่วไปหมดเลยคันนี้นะคะเป็นปี 2015 ค่ะลูกค้าขับ 2 นะคะเป็นตัว E นะคะราคานะคะอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
475,000 บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่ะแล้วก็ดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้นที่
ค่ะ
2.79 นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนก็ประมาณ
ค่ะ
7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง SUV นะคะผ่อนประมาณ
7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
7,000 กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้ออปชั่นเหลือหลายมากๆนะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ
ค่ะ ใครที่ตามล่าหา Nissan X-Trail นะคะมาถึงแล้วนะคะแล้วไม่ได้มีแค่คันเดียวนะคะยังมีแบบหลายคันเลยทีเดียว
อีกคันใช่ใช่
ใช่ค่ะ
Excel ยังมีอีกคันหนึ่งอะ
ค่ะ คันถัดไปนะคะคันนี้นะคะก็เป็น Honda Accord นะคะคันนี้เป็นปี 2018 นะคะคันนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่ 875,000 บาทนะคะเป็นรุ่น 2.4 EL นะคะตัว Top Navigator นะคะคันนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะลูกค้าขอบ
ค่ะ
18 นะคะสำหรับคันนี้ โอ้โหยางปี 20
20 โลยางใหม่มากเลยนะคะ
ใช่ แล้วสัปดาห์ที่ 51 ด้วยนะซึ่งน่าจะซื้อประมาณแบบ ปลายปีของปี 20 ปลายปีของปี 20 นะคะหรือไม่ก็ซื้อประมาณต้นปีของ
ค่ะ
21 นะคะเพราะฉะนั้นนะคะไมล์นะคะไม่ได้เยอะมากนะคะกับการใช้งานของเขานะคะเพราะฉะนั้นยางยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อีกคันหนึ่ง
ถัดมาค่ะ
Mazda BT50 นะคะตัวนี้เป็นปี 2019 นะคะปีใหม่มากแล้วก็วิ่งน้อยด้วยนะคะแล้วก็ราคานะคะอยู่ที่
ใหม่มาก
535,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ไม่เพียง 70,000 โลเท่านั้นนะคะ
ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ4ประตูนะคะสำหรับคนที่อยากได้นะคะรถนะคะรถกระบะนะคะ4ประตูนะคะคันนี้เหมาะมากๆเลยปีใหม่ๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือราคาถูกมากๆเลย
ใช่ค่ะมาด้าขับดีมาก
นะคะแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะไมล์เพียงแค่ไม่กี่หมื่นโลประมาณแค่
70,000 โล อ๋อ 40,000
40,000 โลเท่านั้นค่ะ 70,000 โลแล้วเพิ่งขายไปนะคะคันนี้ขายดีมากเลยนะคะตรงต้องแบบสั่งเข้ามาอีกนะคะ
40,000 40,000 รู้สึกว่าคันนี้ไม่น้อยกว่าคันที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
คันนี้นะคะลูกค้าเป็นยางนะคะของไปไหนแล้ว Bridgestone นะคะลูกค้ามาพร้อมกับขอบนะคะขอบยางอยู่ที่
ค่ะ
17 นะคะแล้วก็แม็กนะคะเป็นแม็กมาด้านะคะแม็กเดิมนะคะยางยังสภาพดีอยู่เลยนะคะใช้งานได้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับมาด้านะอย่างที่บอกอะก่อนหน้านี้ค่ะส่งใต้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ลูกค้าทางใต้ชอบมากขับดีนะคะนิ่มนะคะแล้วมันใหญ่นะคะช่วงล่างมันค่อนข้างดีอะถัดมาค่ะฝั่งพี่ปุ้ยเลย
คันนี้นะคะ Toyota Altis นะคะคันนี้เป็นปี 19 นะคะราคานะคะอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
นี่ปี 19 หรอ
ใช่ค่ะ ปี 19ใช่ค่ะ
ปี 19 ราคาเท่าไหร่นะ
495,000 บาท น้องแพทฟังไม่ผิดค่ะถูกใช่ไหมคะถูกมากเลยใช่ค่ะ
โอ้โห ถูกมากนะคะ 495,000 บาทแพทจำได้ว่าเมื่อประมาณ
ค่ะ
2-3 เดือนที่แล้วอ่ะแพทขายปี
ค่ะ
17อ่ะราคา 475
ค่ะ โอ้
แสดง
มาใหม่นะคะ มาใหม่ มาใหม่นะคะ แล้วก็ได้ออปชันได้ปีใหม่กว่าเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ
เด็ดมากนะคะสำหรับคันนี้
ในราคาที่แบบราคาถูกกว่าเดิมอีกนะคะตัวนี้
ผ่อนนะคะก็จะประมาณเดือนละ
ใช่ค่ะ
7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะก็สำหรับใครนะคะที่เครดิตดีก็จะฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ
ค่ะ
โปรโมชั่นใช้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อัลติสนะคะเป็นรถที่ดีใช้ได้เลยนะคะประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็ขายดีมากๆนะคะเรามีอัลติสอยู่ทั้งหมด4 คันใช่ไหมมีเป็นโฉมนี้หมดเลยนะคะมีทั้งสีดำนะคะแล้วก็สี เทาดำนะคะแล้วก็เป็นสีบรอนซ์นะคะ อ่ะโอเคถัดมานะคะคันนี้เลยตามคำเรียกร้องนะคะน้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสำหรับ Ford Ranger นะคะ Ford Ranger นะคะตัวนี้เป็น 2.2 นะคะตัวนี้
ค่ะ
รุ่นย่อยอะไรนะพี่ปุ้ยหนูรู้แต่ว่ามันเป็น6 สปีด
เป็นปี 2020
โอ้ Raptor
แล้วก็ราคาอยู่ที่ 625,000บาทนะคะ
เป็นรุ่น XLT
เป็นตัว XLT นะคะ คันนี้นะคะ
ตัวนี้นะคะตกแต่งนะคะโอ้โห
ค่ะ
Wildtrak มาเลยนะ roll bar นะคะด้านหลังนะคะหรือจะเป็นราว
ค่ะ ใช่ค่ะ
rack ด้านบนนะคะฝาครอบถังน้ำมันโป่งล้อนะคะตัวนี้เด็ดมาก
เป็นตัว 4 ประตูนะคะ
โอ้โห
แล้วก็น้องแพทคะด้านหลังคือแต่ง roll bar นะคะ แล้วก็แต่งสติกเกอร์แบบแนวแบบ
ใช่
adventure นะคะผจญภัยเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่ชื่นชอบรถที่แบบพร้อมลุยแบบดุดันนะคะ
ใช่ ใช่
คันนี้แต่งมาพร้อมแล้ว
สวยมากครอบโคมด้านหลังก็มีนะคะ
ไม่ต้องมาทำอะไรเลย ค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ 6 speed นะคะ
โอ้โห
คันนี้เนาะ เกียร์ 6 speed เป็นเกียร์ออโต้นะคะ
โอ้โห
4 ประตูคันนี้แล้วก็
ราคาเท่าไหร่นะพี่
625,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ป้ายแดงนี่รู้สึกว่าน่าจะขายแพงนะ ป้ายแดงขายล้านหนึ่งนะพี่
ค่ะ ค่ะ
ป้ายแดงขายล้านหนึ่งนะคะแล้วก็ขับดีมากนะคะสำหรับ Ford Ranger นะ
ค่ะ
อ่ะถัดมานะคะตอนนี้มาตาเก่งบ้างนะคะบอกแล้วว่ามันจะสลับกันเนาะด้านหลังส่วนใหญ่ก็จะเป็น
คันต่อไป ค่ะ <laughs>
SUV นะคะแล้วก็เป็นกระบะนะคะ
ค่ะ คันนี้นะคะ เป็น Nissan Teana นะคะ ปี 2018 นะคะ คันนี้นะคะ เป็น 2.0 XL นะคะ
เป็นสีขาว 2.0 XL ค่ะ
ค่ะราคาค่ะ 615,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
615,000 บาทเท่านั้นเองนะคะก็คันนี้นะคะมีการตรวจสภาพแล้วเรียบร้อยนะคะจริงๆทุกคันนะคะของเราจะมีตรวจสภาพทั้งขายดีและก็
ค่ะ ค่ะ
inspection นะคะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้ามั่นใจนะคะการันตีได้เลยนะคะว่ารถที่นี่นะคะเราคัดสรรมาอย่างดีนะคะโอเคคันนี้
ค่ะ
ภาษี 66 เหมือนกัน
66
1 ปีนะคะคันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่ปุ้ย
615,000 บาทค่ะ
รถสวยมากนะคะคันนี้ภายในนะคะ ปุ้ยล็อก
ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ Sport Series นะคะ ก็คือจะ top กว่าตัวเบาะครีมนะคะอันนี้นะคะ
รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเหลือคันเดียวแล้วใช่ไหมพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ โอ้น้องแพทเรามาเป็นกองทัพเลยนะคะ ตอนนี้หนึ่งเดียวอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ
อันนี้
สดๆร้อนๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เหลือคันเดียวแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้สีดำไปแล้วแล้วสีบรอนซ์ก็แพทก็ไปส่งพัทลุงเรียบร้อยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สีดำลูกค้าซื้อสดมาเจอแบบโป๊ะเชะไปเลย
ไวมากนะคะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับต้องรีบเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นไม่ทันนะคะ
แต่สีขาวแล้วสีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ลูกค้าเขาอยากได้สีขาวนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่มีเนาะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสีบรอนซ์แทน
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้สีขาวเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าก็ ใครที่กำลังเล็งๆอยู่มองอยู่นะคะ ลูกค้าอย่าชักช้านะคะ ต้องรีบจับรีบจองกัน เพราะว่ารถดีสวยๆหายากมากๆนะคะ คันนี้จ้ะอันนี้เป็น Revo นะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว E Plus ไหม
ค่ะ 2.4 E Plus นะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 645,000 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับนะคะ ตัวครอบมือเปิดนะคะ หรือว่าจะเป็นกันศาสตร์นะคะ
ค่ะ
E Plus นะคะ จะเป็นตัวที่แตกต่างจากตัว E ธรรมดานะคะ
มีกล้องหลัง
ถูกต้องมีกล้องหลังนะคะ ก็แล้วก็มีลำโพง
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะแต่นี่นะคะตัว
ค่ะ
E Plus รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าถ้าใครนะคะที่อยากได้เป็นหน้า Rocco นะคะ ก็สามารถแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะคะ ลูกค้าค่ะ 4 ประตูยกสูงขับ 2 นะคะ คันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ โอเค ถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นหน้า Rocco นะคะ ก็สามารถนะคะแจ้งได้ คันนี้นะคะก็ไม่น้อยมากนะคะ ไม่ถึงแสนนะคะ ลูกค้าราคาก็ดีนะคะ ปีใหม่ด้วย แล้วก็เป็นตัวที่ท็อปขึ้นมาหน่อยด้วยนะคะ
ค่ะ
แถมยังไม่น้อยอีกต่างหากนะคะ
ไปค่ะ ไปที่คันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะก็เป็น Nissan X-Trail นะคะ ปี 2015 เช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้จะมีความพิเศษมากกว่า เพราะว่าเป็นตัวขับ 4 นะคะเป็น 2.0 ตัว
ขับสี่
V-Top Navigator เลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นตัววี
ราคานะคะอยู่ที่ 585,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ เพิ่งมาจอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ของเราที่ไปส่ง
ใช่ค่ะ
มุกดาหารนะคะก็มีคันใหม่เข้ามาแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็สำหรับใครนะคะที่จับจองอยู่ราคาเท่าไหร่เท่ากันไหม
585,000 บาทค่ะ
585,000 บาทนะคะ เพราะว่าคันนี้ไม่ประมาณเท่าไหร่
คันนี้แสนหน่อยๆค่ะ
แสนหน่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่สภาพดีนะคะ แล้วก็การันตีคุณภาพด้วยไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะตัวนี้เป็นตัวขับ4นะคะเขาเรียกว่าท็อปขับ4เลย
ค่ะ คันต่อไปด้านหลัง
อุ้ยมาคันนี้จ้า
สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะรถนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ
โอ้โห Fortuner ไม่พูดไม่ได้จ้ะสำหรับ Fortuner
รถครอบครัวนะคะ SUV คันนี้นะคะเป็นตัวออโต้นะคะ
สวยมากอะ
ขับ 4 นะคะ 2.8 นะคะ Sigma 4 ขับ 4 คันนี้นะคะ เป็นปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะน้องแพท
1,185,000 บาทค่ะ
โอ้โห
คันนี้นะคะ ราคานะคะถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ใครได้ไปคือคุ้มสุดๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะที่เป็น Sigma 4 นะคะ ตกแต่งแนว TRD ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้ารับไปนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เพราะเรามีการคาสปานะคะแล้วก็การันตี warranty เกียร์เครื่องยนต์ให้นะคะ
ค่ะ
แถมยังมีการขัดเงาลงนะคะ แล้วก็มีตกแต่งแนว TRD แถมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
e-inspection นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้
ค่ะ คันถัดไป
ปีอะไร 19 เนาะ
19 ค่ะ
โอเค อันนี้นะคะเป็นHonda HRV นะคะ เป็นตัวพวก cross body นะคะ รู้สึกว่า HRV เรามีกี่คัน
3
3คันนะคะเรา
4แล้วจะมีสีขาวกำลังจะเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ
อ๋อโอเคโอเค เรามีทั้งหมดสีขาวนะคะไม่มีทั้งหมดสีขาว
ใช่ค่ะ
เรามีทั้งหมด 4คันนะคะ
สี่คัน
มีสีบรอนซ์แล้วก็สีเทา 2คัน
ค่ะ
แล้วก็กำลังจะมีสีขาวเข้ามาอีก1คันนะคะ
ค่ะ
มีตัวท็อปที่เป็นซันรูฟนะคะ2คันนะคะเดี๋ยว pan ไปดู
ตัวนี้ปี 16 น้องแพทบอกไปแล้วใช่ปะ
pan ไปดู ใช่
16 ราคานะ
นี่
ราคา
มัน มีตัวนี่ไง ตัวใหม่ที่มันเพิ่งเข้ามานะคะ
595,000บอกเลย
เดี๋ยวมาทำรีวิวเดี่ยวๆให้ดูเนาะ
อันนี้ราคาอยู่ที่
โอเค
595,000 บาทเท่านั้นค่ะ
595,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะน้องแอดมินได้เลยนะคะ
ค่ะ
ที่ RegentHome Car นะคะของเรานะคะมีรถนะคะให้เลือกมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้ามีหลากหลายนะคะ ไม่เหมือนบางที่เขาก็จะมีแบบวีออสอย่างเดียวอาติสอย่างเดียวกระบะอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเรานะคะมีมากมายให้ลูกค้าได้เลือกสรรเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์รถขนาดกลางไซส์ A ไซส์ B นะคะหรือจะว่าจะเป็น D segment นะคะกระบะ4ประตูนะคะหรือว่าจะเป็น SUV นะคะค่อนข้างหลากหลายนะคะ ลูกค้ามาที่นี่ครบจบที่เดียวนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถัดมาจ้ะ ตัวนี้เป็น Mazda BT 50นะคะ
CRV คันนี้
CRV เจ้านาย
อันนี้ไม่ได้ขาย
อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ ลูกค้าถามเยอะที่สุดนะคะ BT 50รู้สึกว่าเรามี 2 คันนะ
ใช่ค่ะ
เรามี 2 คันนะคะ สีดำนะคะ ก็จะเป็นทั้ง cab แล้วก็4ประตูนะคะ แต่ตัวนี้เป็น cab ค่ะ ปี
19 ค่ะ
19
19 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวหน้าใหม่นะคะ เปลี่ยนโฉมแล้วนะคะเป็น
ใช่ ตัวหน้าใหม่
ไมล์นะคะ เพียงแค่ 50,000 กว่าเท่านั้นเองนะคะไมล์น้อยนะคะ
โอ้โห ไม่น้อยมาก
แล้วก็ราคานะคะอยู่ที่ 455,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่อง 2.2 นะคะ Hi-Racer นะคะ Thunder นะคะ
ออโต้ไหม
ตัวนี้นะคะเป็นโฉมเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ Minor Change แล้วนะคะตัวนี้เป็นตัวนะคะ
อ๋อเป็นเกียร์ ธรรมดา
cab นะคะ ก็คือเป็น cab เปิดได้นะคะ ตัวนี้เนาะ cab เปิดได้ ตัวนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ข้างในเป็นเกียร์ธรรมดาเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูนะคะ เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูเนาะไม่ต้อง insert แล้ว
มันเป็น smart cab
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันเป็น open cab
ใช่ มันมีคันหนึ่งอีกคันหนึ่งก็คือไมล์น้อยไมล์น้อยกว่านี้ แต่ว่าจะเป็นตัวก่อนโฉม minor change คันนั้นจะราคาถูกกว่าประมาณ 20,000 นะคะ
มีบันไดข้างขึ้นลง Thunder 2.2 Thunder Hi-Racer
นะคะ ตัวนี้
มี 2 คันนะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็ออโต้อ่ะถัดมาค่ะด้านหลังนะคะ
ค่ะ
เจ้าตลาดนะคะสำหรับ Hilux Revo นะคะคันนี้ตัวอะไรเอ่ยพี่ตัว E ไหม
อันนี้เป็นตัว E ค่ะ เป็นปี 2019 นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 685,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เนาะ
แต่การตกแต่งนะลูกค้าไม่เหมือนตัว E เลยนะคะ
เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ น้องแพทคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะ
ยังค่ะแล้วแต่ว่าดูสวยมากนะคะคันนี้ตกแต่งมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
สภาพสดสภาพสดเลย ค่ะ
ถึงเป็นตัว E แต่แต่งไม่เหมือน E เลย เหมือนตัว G เลยนะคะ มีทั้งกันสาดนะคะ ตัวเบ้ารองมือจับนะคะรถสวยมากนะคะสำหรับคันนี้สีเทาดำหายากมาก ตัวนี้นะคะ อันนี้เพิ่งมาใหม่นะคะ เขามาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ
ยางปีอะไรอ่ะน้องแพท
ขอบปี 17 นะคะไอ้ขอบ 17 นะคะ
ยางใหม่ด้วยยางปีอะไรคะ
ยางปี 21 เลยค่ะพี่ปุ้ย
โอ้โหโชคดีมากๆเลยยางใหม่ด้วยเอี่ยมเลยนะคะ
โอ้โห ใครนะคะที่สนใจนะคะสามารถนะคะที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะโปรโมชั่นที่บอกว่าจอง 199 บาทนะคะ รับส่วนลด 19,999 บาทเนี่ย รับได้ทุกคันนะคะไม่ว่าจะเป็นคันที่ราคา
ค่ะ
800,000 หรืออย่างน้องคนนี้นะคะ ราคาแค่แสนกว่าบาทก็รับส่วนลด 19,999 บาทได้เช่นเดียวกัน
จริงๆนะจะบอกให้เลยว่าตัวนี้ซื้อสดคุ้มมากเลยนะคะใช่ค่ะ
คุ้มมากนะคะคุ้มมากพระเอกจะบอกว่าคือถามว่าอยากขายไหมก็อยากขายแหละแต่ว่าจริงๆ
แพทถ้าน้องแพทมีเงินในกระเป๋าประมาณสักแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะซื้อรถแบบนี้ถือว่าคุ้มมากเลยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเนาะใช่
แพทควักซื้อเลยพี่ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ มีที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ เรารู้อยู่ว่าเจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็วิ่งต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ใช้งานได้ดีปกตินะคะ
ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่า
อันนี้ก็รู้สึกจะเป็นปี03เนาะปี03 ใช่ค่ะ
ท่าน ใช่ค่ะเพียงเพราะว่าท่านอายุเยอะแล้ว ท่านไม่อยากขับรถแล้วก็เลยเอามา
ค่ะ
ให้เราได้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขับดีมากนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่ปุ้ย
ค่ะ 138,000 บาทค่ะ
38,000 เป็นหนูนะหนูมี130,000หนูซื้อ
เอาไปคันไหม
<laughs>
<laughs>
โอ้โหมาจ้าคันนี้
เป็น Toyota Ventury นะคะเป็นปี 2017 นะคะตัวนี้เป็น 3.0 ตัว G นะคะน้องแพทเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้นะคะ
ค่ะ
3.0G นะคะลูกค้าใครนะคะที่อยากได้รถที่เป็นแนวครอบครัวแต่ต้องการความแข็งแรงนะคะแล้วก็ถึกทนใช้งานได้ดีนะคะก็แนะนำเลยนะคะคันนี้
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะดูกว้างกว่าแล้วก็มีพื้นที่บริเวณ หลังคาจะสูงกว่าพวกฮุนไดนะคะใช่ค่ะแล้วก็เป็นรถตลาดมากกว่าแล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
สู งค่ะแล้วก็แข็งแรง ซื้อเข้าขายออกได้ราคาดี
ราคา 795,000 บาทเท่านั้นค่ะ
795,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ 3.0 ไง
ค่ะเป็นเครื่องดีเซลนะคะคันนี้นะคะประหยัดไปอีกเลยนะคะประหยัดไปอีกนะ
ประหยัดนะคะช่วงนี้น้ำมันก็ลงแล้วนะคะแล้วก็ดีเซลก็ใช้งานได้ดีด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถัดมานะคะลูกค้าว้า
อ๋ออันนี้เป็น
วไฮไลท์เลย2คันนี้นะคะ
Isuzu ปี
2คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ4ประตูนะคะตัวนี้ ปีอะไรเอ่ย
19นะคะคันนี้เนาะ
ว้าวปี 19อะไรโหแล้วล็อกทำไมเนี่ย
19
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้น้องขึ้นรูปนะคะขึ้นรูปให้ดูนะคะภายในนะคะคันนี้นะคะเป็นปี 2019 นะคะ Isuzu D-Max นะคะลูกค้า
ราคานะคะอยู่ที่ 685,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ได้โปรโมชั่นเหมือนกัน
และที่สำคัญเป็นเครื่อง 1,900 นะคะประหยัดเข้าไปอีกนะคะน้องแพท
โอ้โห 1,900 ตัวใหม่
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะถัดมาค่ะที่ทุกคนอยากได้มากช่วงนี้คือก่อนหน้านี้เราไม่มีไฮบริดเลยเพราะว่า เรายังมองว่ารถน้ำมันอ่ะมันใช้งานได้ดีนะแล้วก็
ค่ะ
คือไฮบริดอะมันประหยัดก็จริงแต่การดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างที่มันจะต้องมากกว่ารถน้ำมันเนาะแต่มันก็ประหยัดนะคะ ลูกค้าก็เลยเรียกร้องกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ โอเคแล้วก็ประจวบเหมาะนะคะ ได้คันนี้มาเลยนะคะสำหรับ Camry Hybrid นะคะ
เป็นเครื่อง 2.5
ประหยัดสุดๆเครื่อง 2.5 Hybrid
ค่ะ แล้วก็ราคานะคะอยู่ที่ 665,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ และตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่นะคะ ยังมีการคุ้มครองอีก 4 ปีเลยทีเดียวนะคะก็ลูกค้าใช้
ใช่ค่ะ
4 ปียาวๆ จริงๆ ขายปีที่ 5 ยังได้นะ
ได
เพราะว่า
้
Camry เนี่ยยังไงราคาไม่มีตกอยู่แล้วนะคะ 4 ปียังไงก็ได้กำไรเห็นๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาแค่ 665,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ก็โอเคนะคะสำหรับ EP 1 นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อที่ EP 2 ค่ะ
ค่ะ
ก็โอเคนะคะ เดี๋ยว EP 2 ข้างหน้านะคะ
ค่ะ
แพทกับพี่ปุ้ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะพาไปดูทางแถบโซนด้านนี้นะคะ
ไม่ใช่ตะวันออกใช่ไหม
เดินตัวเนาะทางแถบโซนด้านนู้นนะคะ
<laughs> ค่ะ
ส่วนใหญ่ด้านนู้นก็จะเป็นรถอีโคคาร์เนาะรถขนาดกลาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
รถเล็กนะคะ
ค่ะ
ก็รถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ เน้นแบบกระทัดรัดน่ารักจอดง่ายนะคะ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็ใครที่เจอคลิปนี้นะ
ค่ะ
EP แรกของเรานะคะ
ค่ะ
EP แรกของเรา
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ฝากติดตาม EP 2 ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ